ถึงบอกว่าสมัยนี้ดูยากจริงๆครับว่าสินเชื่อเนี่ยตัวที่เราไปเจอมาเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย หรือเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเช็คจากบริษัทเนี่ยมันก็มีตัวตนจริงครับ แต่ไอ้เจ้ามิจฉาชีพดันเอาโปรไฟล์เอาอะไรของบริษัทต่างๆที่มีอยู่จริงเนี่ยไปสวมรอยหลอกนี่แหละครับผม วันนี้จะเป็นสินเชื่อจาก non-bank หรือว่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ แล้วก็ยี่ห้อนี้รีเช็คมาแล้วนะฮะว่าถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผม บริษัทเขาใหญ่และคุ้นหูครับ เพียงแต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยออกสื่อประชาสัมพันธ์ที่ไหน ดังนั้นผมเลยเชื่อว่าน้อยคนนักครับที่จะคุ้นหูยี่ห้อในวันนี้ครับ โดยที่ยี่ห้อนี้เขามีผลิตภัณฑ์สินเชื่อให้บริการหลากหลายนะครับ เด่นๆเลยที่ผู้ชมช่องนี้ชอบก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งก็เป็นวงเงินพร้อมใช้นะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ต่อเดือนนะครับ แล้วก็รู้ผลเบื้องต้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับผม ไม่ใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับ แต่จุดที่ไม่เด่นของเขานะครับ แต่ไม่ถือว่าเป็นข้อด้อยนะครับ ก็คือว่าการสมัครของเขาเราต้องโทรสมัครนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะมารับเอกสารครับนอกจากสินเชื่อส่วนบุคคลที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ เขายังมีสินเชื่อรถแลกเงินด้วยนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้ก็รู้ผลไวนะครับ รู้ผลเบื้องต้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเช่นกัน ข้อดีของตัวนี้ตรวจรถจบที่บ้านเลยครับผม และอีกตัวหนึ่งที่เขามีนะครับ ก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน รู้ผลเบื้องต้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเช่นกันนะครับ ตรวจรถจบที่บ้านเช่นกันนะครับหลักๆก็จะมี สาม ตัวนี้นี่แหละครับผม แต่วันนี้เดี๋ยว Pepper จะขยายความในเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะผู้ชมหลายคนนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนส่ายหัวนะครับ กับสินเชื่อจากธนาคาร กับเกณฑ์มาตรฐานของธนาคารช่วงนี้ที่เขาถีบตัวสูงขึ้นนะครับ อย่างนี้มาลองดูและลองฟังข้อมูลจาก Non-Bank สินเชื่อยี่ห้อนี้กันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมทุกคนนะครับ Pepper Moji Variety นะฮะ ช่องสาระเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆครับ สินเชื่อในวันนี้ฮะเป็นสินเชื่อชื่อว่าเงินแบ็กอัพครับเป็นของบริษัท อาคเนย์ มันนี่ รีเทล จำกัดครับ หลายคนอาจจะคุ้นหูชื่อบริษัทอาคเนย์นี้นะครับ ในเรื่องของประกันต่างๆ บริษัทนี้เขามีตัวตนจริงนะครับ ก็จะอยู่ที่แถวสี่พระยาบางรักกรุงเทพนะครับผม และก็บริษัทเขาแจ้งเตือนให้ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ เขาให้ระวังมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทอาคเนย์ มันนี่ รีเทล นะครับ มีตัวตนจริง แต่มิจฉาชีพเอาบริษัทไปแอบอ้างอีกต่อหนึ่งนะครับถึงบอกว่าสมัยนี้ดูยากจริงๆครับว่าสินเชื่อเนี่ยตัวที่เราไปเจอมาเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย หรือเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเช็คจากบริษัทเนี่ยมันก็มีตัวตนจริงครับ แต่ไอ้เจ้ามิจฉาชีพดันเอาโปรไฟล์เอาอะไรของบริษัทต่างๆที่มีอยู่จริงเนี่ยไปสวมรอยหลอกนี่แหละครับผม แล้วเงินแบ็กอัพเขามีให้บริการสินเชื่ออะไรบ้างนะครับ เขามีให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้ครับ แล้วก็สินเชื่อรถแลกเงินตัวนี้ครับ แล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนรถตัวนี้ครับ ที่สำคัญนะครับ การสมัครทุกผลิตภัณฑ์ของเงินแบ็กอัพนะครับ โทรเข้าไปที่เบอร์อัปเดตเลยครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่เป็นเบอร์นี้แล้วนะครับ โทรอย่างเดียวเลยครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะมารับเอกสาร หรือให้บริการคุณถึงที่ครับผม ยี่ห้อนี้เขามีสโลแกนว่าเป็นเงินก้อนพร้อมใช้วงเงินสูงนะครับ เอาไปโปะปิดหนี้ก็ได้ครับผม จุดเด่นของเขานะฮะ วงเงินสูงสุดนะฮะ ห้าเท่าของรายได้นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน รู้ผลเบื้องต้นไวครับ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับผม แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับ ถึงแม้เขาจะไม่ใช้ออนไลน์โทรอย่างเดียวรับเอกสารนะครับ แต่ก็รู้ผลเบื้องต้นไวเหมือนกันครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดนะครับ หกสิบ เดือนครับ มาถึงขั้นตอนการสมัครนะครับ ทุกคนต้องฟังดีๆนะฮะ ไม่มีการสมัครออนไลน์นะครับ ถ้าเราต้องการสินเชื่อตัวนี้นะครับ เราก็โทรไปเบอร์ที่ Pepper ว่าไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้บริการถึงที่นะครับ เพื่อสมัครและยื่นเอกสารกับเขาครับเสร็จแล้วนะครับ อนุมัติหรือปฏิเสธนะครับ เขาจะแจ้งผลพิจารณาสินเชื่อเนี่ยผ่าน เอส เอ็ม เอส ครับ มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อตัวนี้กันครับ อย่างแรกเลยนะฮะ สัญชาติไทยและพักอยู่ในประเทศไทย ถัดมาเรื่องอาชีพนะฮะ แบ่งเป็นสองหัวข้อก็คือถ้าเป็นพนักงานประจำก็ง่ายหน่อยนะครับ พนักงานประจำขอให้มีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี โดยที่มีอายุงาน หก เดือนขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ขอคุณสมบัติดังนี้นะครับ รายได้ขั้นต่ำ สองหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับ อายุจะต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อย อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ส่วนธุรกิจนะฮะ ต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีครับอ่าถ้าคุณสมบัติเราอยู่ในเกณฑ์นี้นะ มาฟังว่าเขาใช้เอกสารอะไรประกอบการสมัครกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทั่วๆไปอยู่แล้วก็คือเอกสารแสดงตัวตน ก็คือใช้สำเนาบัตรประชาชนนะครับหรือว่าถ้าใช้สำเนาบัตรข้าราชการนะครับ หรือว่าสำเนาบัตรรัฐวิสาหกิจนะครับ จะต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านควบคู่ไปให้เขาครับ แต่ถ้าสำเนาบัตรประชาชนไม่ต้องนะ อย่างที่สองครับเป็นกลุ่มเอกสารรายได้นะครับ กรณีพนักงานประจำนะครับ ใช้สลิปเงินเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงก็ได้ หรือจะใช้สำเนาก็ได้ ของเดือนล่าสุดนะครับ หรือถ้าไม่มีให้ใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ที่ออกมาแล้วไม่เกิน สอง เดือนครับถัดมาให้ใช้สำเนา statement ย้อนหลัง หก เดือนครับ ส่วนถ้าเป็นกรณีเจ้าของธุรกิจนะครับ ให้ใช้ดังนี้ครับ ให้ใช้ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นกันนะครับ และหรือเอกสารแสดงแหล่งที่มาของรายได้อื่นๆ อย่างน้อย สาม เดือนครับ ไม่ว่าเอกสารการเสียภาษีอะไรต่างๆ ที่มันอ้างอิงถึงรายได้เราก็ได้นะครับ และก็ใช้สำเนาหนังสือรับรองของสำนักงานทะเบียน หุ้นส่วนบริษัท และนายทะเบียนพาณิชย์นะครับ อายุไม่เกิน สาม เดือนนะครับ หรือเอกสารอื่นนะครับ ที่สามารถแสดงว่าผู้สมัครเป็นผู้ประกอบกิจการส่วนตัวครับ และสุดท้ายนะครับก็ใช้ภาพถ่ายกิจการนะครับ ซึ่งที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นปกติของผู้ที่ประกอบกิจการธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ส่วนมากจะมีพวกนี้อยู่แล้วนะครับ และเอกสารประกอบการสมัครชิ้นที่สามนะครับ ก็คือเอกสารการรับเงินกู้นี่เองนะครับ ถ้าได้รับการอนุมัติใช้สำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกไปให้เขาด้วยครับ เพื่อให้เขาโอนเงินเข้าให้เราครับ ถ้าได้รับการอนุมัตินะ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลของยี่ห้อเงินแบ็กอัพครับ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของเงินแบ็กอัพนะครับ แล้วก็กลัวจะ search หาเว็บไซต์ผิดนะครับ เดี๋ยว Pepper ทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์เงินแบ็กอัพไว้ให้ในท้ายคลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากสมัครสินเชื่อนะครับ อย่าลืมนะฮะโทรไปหาเขานะครับ จะไม่มีการสมัครออนไลน์หรือว่าหลอกโอนเงินทั้งนั้นนะครับ แล้วพบกับคลิปสินเชื่อเงินเงินทองทองได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมกันมาครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ